สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาเจอกันในช่องของก้อง โกศัย วันนี้มาดูแปลงผักกันนะฮะ นี่แปลงผักที่ผมหว่านไว้ก่อนที่จะ เรียกว่า ก่อนที่จะทำแปลงใหม่นะฮะ ก่อนที่วัวจะมาเหยียบนะ แล้วก็วัวเหยียบไปเรียบร้อยนะ แปลงที่มาทำไว้ทีหลังนะครับ นี่ก็ได้กินไปแล้วนะฮะ สำหรับผักกาดแปลงนี้ก็แกงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เรามาดูแปลงผักใหม่ของเรานะฮะ นี่หว่านไว้นะฮะ โอ้ ถั่วมีฝักแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ <laughs> ผมเด็ดไปกินฝักหนึ่งแล้วฮะ นี่เด็ด รอยเด็ดนะฮะ ถั่ว ต้นถั่วของเราก็มีอยู่สามต้นนะฮะ ก็กำลังขึ้นค้างนะครับ ก็กำลังขึ้นค้าง โอ้ ช่วงนี้ลมมาแล้วครับ ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ก็ต้องคอยดูนะนี่ เมฆครึ้มมาแล้ว เมฆมืดมาแล้ว ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายวันเลยที่ครึ้มมาแล้วก็ไม่ตกนะครับ นี่ แปลงนี้นะฮะ เราทำใหม่แล้ว รดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราขุดมาใหม่นะฮะ ก็หว่านไปเรียบร้อยนะฮะ นี่หว่านไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นผักชีลาวนะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ ยังไม่ขึ้น ผักชีลาวยังไม่ขึ้น มีแต่เม็ดผักกาดที่หล่นไว้นะฮะ มีแต่เม็ดผักกาดที่หล่นไว้ แล้วก็มันขึ้นมาบ้างนะครับ ถั่วเราก็ปลูกไว้เนี่ยฮะ ให้ขึ้นค้างนะฮะ นี่เอาเชือกให้มันขึ้นค้างนะครับ นี่ใกล้จะออกฝักแล้วนะฮะ ค้างนี่ก็ใกล้จะออกฝักแล้วนะ นี่ออกดอกมาแล้ว ก็ให้ขึ้นค้างนี่เลยนะฮะ นี่สำหรับต้นถั่วนะครับ นี่ไม่ได้พ่นยาเลยนะ นี่มีต้นที่กินกับแกงหน่อไม้อะนะครับ บ้านผมจะเรียกว่าอันนั้นนะ อะไรนะ ไม่ใช่กะเพราช้างนะครับ บ้านผมจะเรียกว่าใบ แหม ผมก็ที่กินกับแกงหน่อไม้นะฮะ แกงหน่อไม้ก็กัดได้ แล้วก็ยำหน่อไม้นะครับ ยำหน่อไม้ไร่นี่เข้ากันดีจริงๆนะฮะ กอมก้อ บ้านผมเรียกกอมก้อนะครับ บ้านผมเรียกกอมก้อ แต่ภาษากลางนี่จะเรียกว่าอะไรเนาะนี่ ตอนนี้ดอกมันออกเยอะแล้วนะฮะ นี่ได้เมล็ดพันธุ์ไปเยอะเลยแล้วนะฮะเนี่ย ทุกทีผมมาเด็ดดอกนะครับ ตอนที่ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มาเด็ดดอกก็เลย ดอกก็ออกเต็มนะฮะ ก็ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วเนี่ย ได้เมล็ดพันธุ์ได้นะครับ นี่แปลงนี้แปลงผักกาดนะครับ ผักกาดก็ออกมาแล้วนะฮะ นี่ 3-4 วันผักกาดก็ออกให้เราชื่นใจแล้วนะครับ นี่แปลงนี้ไม่ได้คลุมนะฮะ แปลงนี้ไม่ได้คลุมเพราะว่ามีน้ำเยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาน้ำมาลดใกล้ๆได้นะครับ นี่แปลงนี้ก็ที่วัวเหยียบเราก็รื้อไปนะครับ เราก็มาหว่านใหม่นะ ไม่ย่อท้อนะครับ หว่านใหม่ แล้วก็แปลงนี้นะครับ อีกแปลงหนึ่งนั่นก็คือ แปลงผักชีนะครับ ผักชีต้นหอมนี่แหละนะครับคุณผู้ชม นี่หว่านใหม่แล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันขึ้น เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มันกำลังหว่านใหม่นะครับ เพิ่งหว่านได้ 2-3 วัน มันก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ ยังไม่แตกนะ นี่มาอัปเดตแปลงผักที่วัวเหยียบไป เราก็มาทำใหม่นะ คราวนี้วัวมีนะฮะ แต่เขาไม่ได้เอามามัดใกล้ๆ เพราะว่าเราไถนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไถนาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะเตรียมปลูกข้าวนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกเยอะๆ เราก็จะหว่านข้าวกันแล้วละฮะ เนาะ ปีนี้หว่านนะครับ ปีนี้หว่าน เพราะว่าพ่อไม่สบายนะครับ แม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ปีนี้เราก็เลยหว่านข้าวไม่ได้ปลูกเหมือนทุกๆปีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับหนุ่มก้อง โกศัย ก็จะได้ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ฝนน่าจะมาแล้วนะฮะ ลมแรงเลยนะครับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะ มีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ